มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คู่รักรุ่นใหญ่ครองรักกันมา 23 ปี แยกห้องนอนกันแล้วค่ะ เป็นอีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิงรุ่นใหญ่ที่ชีวิตแฮปปี้ลงตัวมากๆนะคะสำหรับอดีตนางเอกกบปภัสรา หลังจากที่เธอเองตัดสินใจแต่งงานกับสามีนักธุรกิจตระกูลดัง เอ๋พรเทพ เตชะไพบูลย์ ทั้งที่คบหาดูใจกันเพียง 2 เดือนเท่านั้น จากนั้นจนถึงวันนี้ทั้งคู่ก็สร้างครอบครัวร่วมกันมาอย่างยาวนานถึง 23 ปี และมีน้องเหนือเป็นพยานรักคนสำคัญค่ะ แต่ว่าล่าสุดดูเหมือนว่าขาเตียงจะสั่นคลอนหรือไม่ เมื่อถามคุณกบปภัสราว่าแยกห้องนอนกับสามีแล้วนะคะ เจ้าตัวเองขอเคลียร์ชัดๆว่าแยกกันนอนมานานแล้วเพราะว่าสามีเป็นคนที่นอนกรนและชอบเปิดทีวีนอน ขณะที่นางเอกคนดังนั้น เป็นคนที่ชอบฟังพระเทศน์เวลานอน แม้แต่เวลาออกกำลังกายยังต้องฟังพระเทศน์เลยค่ะ ก็เลยตัดสินใจแยกกันนอนดีกว่า คู่รักรุ่นใหญ่ครองรักกันมายาวนานถึง 23 ปี แยกห้องนอนกันแล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ